มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค 6สร้างแลนด์มาร์ค Double 2สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 11สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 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 Double 2ตกพื้นที่พิเศษ Double 10 9เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว 7 Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 4ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 7สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน